สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็ปั่นจักรยานมาถึงสะพานบ้านท่าสำราญนะครับ เราปั่นมาจากบ้านสว่างนะครับ แล้วตอนนี้เรากำลังจะปั่นกลับนะครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรตามผมมาได้เลยครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับ มาปั่นจักรยานนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ทุ่งนาครับ ช่วงนี้ชาวนากำลังทำนาครับ ไป ปั่นจักรยานนะครับ ตะวันกำลังตกดินครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนยาง สวนยางพาราของชาวบ้านครับ เป็นทางเข้าหมู่บ้านครับ อันนี้ก็เป็นป้ายทางเข้าบ้านครับ ตอนนี้นะครับตะวันกำลังตกดินนะครับ กำลังจะหมดแสงไปนะครับ ความมืดครึ้มกำลังปกคลุม เสียงจิ้งหรีด เรไรนะครับ เขตชุมชนนะครับโปรดลดความอ่าโปรดลดความเร็ว ขับได้ไม่เกินห้าสิบนะครับ โปรดระมัดระวังนะครับ เพื่อความปลอดภัยของหลายๆคนครับ แต่ก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นร้านหมูกระทะครับ อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ครับ เป็นร้านกาแฟสดครับ อันนี้คือหมู่บ้านครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลหลักบ้านนะครับ ตรงแยกนี้ก็จะไปบ้านท่าสำราญ มีร้านค้าครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีตำรวจภูธรสว่างครับ มีตู้ เอ ที เอ็ม ธกส มีร้านขายของชำ มีหมูกระทะ ตอนนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็เป็นทางเลี้ยวเข้าซอยบ้านเราครับ และแล้วก็ถึงจุดหมายปลายทางครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากทุกคนกดถูกใจ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ